สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง RAKoverseas นะคะ ช่องที่จะพาคุณมาเรียนรู้ภาษาเดนมาร์กแบบเข้าใจง่ายและใช้ได้จริงในชีวิตประจำวัน วันนี้เราจะมาดูสำนวนนะคะ ที่เกี่ยวข้องกับคำกริยาและคำคุณศัพท์ ที่เอาไปรวมกับคำบุพบทนะคะ ซึ่งจะกลายเป็นความหมายเฉพาะ หลายคนเรียนภาษาเดนมาร์กก็จะสับสนว่าทำไมบางคำต้องใช้ for บางคำต้องใช้ i นะคะ อย่างเช่น bange for glad for หรือ interesseret i นะคะ ในคลิปนี้เราจะมาเรียนรู้กันว่าทำไมคำกริยาและคำคุณศัพท์บางคำถึงจับคู่กับคำบุพบทเฉพาะ ความหมายจริงๆของสำนวนเหล่านี้คืออะไร และแน่นอนจะมีตัวอย่างประโยคพร้อมคำแปลไทยเพื่อให้ทุกคนฝึกตามด้วยค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยค่ะกับสำนวนภาษาเดนมาร์กที่เจ้าของภาษาเขาใช้จริง และจะทำให้คุณพูดได้อย่างเป็นธรรมชาติยิ่งขึ้น เดี๋ยวไปชมกันเลยค่ะ
At bede nogen om noget.
แปลว่าขอ ร้องขอ สิ่งใดสิ่งหนึ่งจากใครบางคน ตัวอย่างเช่น
Jeg beder min nabo om at låne hans boremaskine.
ถ้าเป็นการร้องขอ ถ้าแปลตามตัวจะแปลว่า ฉันขอให้เพื่อนบ้านให้ฉันยืมสว่านของเขา แต่ถ้าเป็นภาษาไทยเรารู้อยู่แล้วก็คือ ฉันขอยืมสว่านจากเพื่อนบ้านค่ะ และอีกตัวอย่างหนึ่งคือ
De har bedt myndighederne om hjælp til de økonomiske problemer.
พวกเขาได้ร้องขอความช่วยเหลือจากหน่วยงานราชการสำหรับปัญหาทางการเงิน
At være begejstret for nogen eller noget.
แปลว่า ตื่นเต้น ชื่นชอบ คลั่งไคล้ กระตือรือร้นในใคร หรือสิ่งใดสิ่งหนึ่ง
Jeg er ikke særlig begejstret for min cykel, for den er lidt gammel.
ฉันไม่ค่อยตื่นเต้นหรือไม่ชอบกับจักรยานของฉันมากนัก เพราะมันเก่าไปหน่อย
Jeg er begejstret for din nye idé. Den har et stort potentiale.
ฉันรู้สึกตื่นเต้นในไอเดียใหม่ของคุณจริงๆ เพราะมันมีศักยภาพสูงมาก
Make it. Make it.
หมายถึงทั้งสอง และใช้เมื่อพูดถึงจำนวนจำกัดเพียงสองคนหรือสองสิ่งเท่านั้น ตัวอย่างเช่น
Jeg tror, at begge mine børn er syge, for de er meget varme.
ฉันคิดว่าลูกๆของฉันทั้งสองคนป่วยเพราะตัวพวกเขาร้อนมาก
Begge kom ikke på arbejde, fordi de var syge.
ทั้งสองคนไม่ได้มาทำงานเนื่องจากพวกเขาป่วย
Både A og B.
มักเป็นคำสันธานคู่ที่ต้องมาคู่กับอเพื่อเชื่อมองค์ประกอบที่เทียบเท่ากันและสามารถใช้กล่าวถึงมากกว่าสองสิ่งได้ ตัวอย่างเช่น
Thomas sagde, at både Tom og Alex er lærere.
โทมัสบอกว่าทั้งทอมและอเล็กซ์เป็นครู อีกตัวอย่างคือ
Både far og mor var ikke hjemme, da jeg ankom.
ทั้งพ่อและแม่ไม่ได้อยู่บ้านตอนที่ฉันมาถึง
At begå kriminalitet.
หมายถึงก่ออาชญากรรม โดยใช้คำกริยา begå ซึ่งแปลว่ากระทำหรือลงมือ คู่กับคำนามที่ระบุประเภทของอาชญากรรม ตัวอย่างเช่น
Politiet efterlyser en mand, der har begået grovt hærværk i bymidten.
ตำรวจกำลังตามหาชายคนหนึ่งที่ก่ออาชญากรรม กระทำการก่อกวนทำลายทรัพย์สินอย่างรุนแรงในใจกลางเมือง และอีกตัวอย่างหนึ่งคือ
Hvis du begår svindel med din skat, kan du ende i fængsel.
แปลว่า ถ้าคุณกระทำการฉ้อโกงเกี่ยวกับภาษีของคุณ คุณอาจจะต้องจบลงในเรือนจำ ก็หมายถึงโดนจับ
At behandle nogen for noget.
หมายถึงการรักษาใครสักคนให้หายจากโรคหรืออาการบางอย่าง ตัวอย่างเช่น
Specialisten har i årevis behandlet min far for en sjælden hudsygdom.
แพทย์ผู้เชี่ยวชาญได้ให้การรักษาพ่อของฉันอย่างต่อเนื่องมาเป็นเวลาหลายปี จากโรคผิวหนังที่หายาก และอีกตัวอย่างหนึ่งคือ
Tandlægen skal i næste uge behandle mig for voldsom tandpine.
ทันตแพทย์จะรักษาฉันจากอาการปวดฟันอย่างรุนแรงในสัปดาห์หน้า
At behandle nogen godt, dårligt.
หมายถึงปฏิบัติต่อใครบางคนอย่างดีหรืออย่างแย่ ตัวอย่างเช่น
Det er vigtigt, at en chef altid behandler sine ansatte godt og med respekt.
เป็นสิ่งสำคัญที่หัวหน้างานควรปฏิบัติต่อพนักงานของเขาอย่างดีและด้วยความเคารพเสมอ
Hun følte sig uretfærdigt behandlet dårligt efter den måde, de talte til hende på.
เธอรู้สึกว่าถูกปฏิบัติอย่างไม่ยุติธรรมและแย่ หลังจากที่พวกเขาพูดคุยกับเธอในลักษณะนั้น สำหรับคลิปนี้ก็จบเท่านี้ก่อนสำหรับสำนวนภาษาเดนมาร์กของเรา หวังว่าทุกคนจะได้คำใหม่ๆไปใช้กันนะคะ ภาษาเดนมาร์กมีรายละเอียดเล็กๆ ที่ถ้าเราเข้าใจแล้วจะพูดได้ธรรมชาติเหมือนเจ้าของภาษาเลยค่ะ ถ้าอยากเรียนรู้สำนวนแบบนี้อีก กดติดตาม Subscribe ไว้นะคะ เพราะในตอนต่อไปเราจะมาเจาะลึกสำนวนที่ใช้ระหว่างคำกริยาคุณศัพท์ ซึ่งใช้คู่กับคำบุพบทต่างๆ รับรองว่าช่วยให้คุณพูดได้มั่นใจขึ้นแน่นอนค่ะ ขอให้วันนี้เป็นวันที่คุณมีความสุขที่สุด เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
ด้วยความปรารถนาดีจาก RAKoverseas